สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับรถเกี่ยว บอยเจริญการช่าง สองพันยี่สิบสี่ แกะมาได้ ไม่ถึงเดือนไหมเนาะ โอ้เจอดินแข็งครับเจอเจอดินแข็งงั้นนี่ เจอนาไม่มีน้ำเลยพี่น้อง รถเกี่ยวไม่ชอบนะ หมายถึงว่านาที่ไม่มีข้าวเออมีข้าวแต่ไม่มีน้ำนี่เขาเรียกนาแห้งเนาะ วิ่งเร็วไม่ได้พี่น้องวิ่งเร็วไม่ได้ เพราะว่ามันสั่นสะเทือนไปหมดเลย สั่นไปยังไข่พี่น้อง โอ้ ข้าวบางมาก แถวนี้ไม่เจอน้ำครับที่สูง นาสูง บอยเจริญการช่างรถเกี่ยวซิ่งเลนทั้งคันของดีบางเลน สิบสองยี่สิบสามครับ เจ โอ แปดสี่ โบคู่นะครับ เจไฟ ปิดมาได้สองร้อยเจ็ดสิบตัวครับ มอเตอร์ขับ ตัวเดินสิบสองก็ มอเตอร์คายาบ้าครับปากกว้างสามเมตร เลนทั้งคัน นี่ก็ถือว่านี่แกะกล่องมาเลยครับ ที่จริงก็รีวิวหลายช่องอยู่ ผมก็รีวิวครั้งที่สองนะครับ นี่ครับดูปากเขา บอยเจริญการช่าง เจอดินแข็งไหมน้องจัดไป ไร่ละห้าร้อยห้าสิบ อ่ะ เราเลิกสิบเอ็ดลูกครับ ทั้งหมด สอง เออ มันไม่มีน้ำนี่ไม่ค่อยสนุกอะเกี่ยวไม่ค่อยสนุก กระบอกคำปาก เอ่อสองตัวครับ หม้อน้ำอลูมิเนียม ช่วงล่างสกอร์เปียนครับ ช่วงล่างสกอร์เปียน สายพานขับตู้หกเส้นครับขับปั๊มอีกหกเส้น หรือว่าช่วงล่างแมงปอง เอ๊ะจะมีหนูไหมเนี่ย โอ้ขนาดผมเดินเนี่ยดินแข็งดินดินดินแข็งโป๊กพี่น้อง อ่ะกลับหลังมาเก็บตก ไร่ละห้าร้อยห้าสิบบาท ขับเอาไปห้าสิบครับ ตู้น่าจะหกฟุตสี่ โบคู่ครับเทอร์โบคู่ ที่จริงเทอร์โบคู่เทอร์โบเดียวก็ไม่มีผลเท่าไรครับนะ โบเดียวก็พอแล้ว แต่ก็เท่นะโบคู่อ่ะ หมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปวิ่งหนึ่ง อ่ะขึ้นคันนานะครับ โอ้ เกี่ยวปุ๊บฟางแห้งเลย อัดฟางได้เลยครับ ชั่วโมงนี้ก็ข้าวก็สิบ สิบเอ็ดบาทกว่าครับนะ โอ้ ถ้าเกี่ยวอย่างนี้ ข้อเสียคือช่วงล่างนะพี่น้อง เพราะมันไม่มีน้ำ ถ้ามีน้ำคลุกคลิกก็ยังดี โซ่จะสึกไวครับ โรลเลอร์ก็จะสึกไว แต่ก็ไม่วิ่งเร็วครับไม่วิ่งเร็ว ถ้าเราวิ่งเร็วก็จะ ช่วงล่างจะสึกเยอะ อ่ะ ลุยต่อครับ ตัวนี้ก็สองล้านน่าจะสองล้านต้นๆนะครับนะ ช่วงล่างแมงป่องไม่น้องหรือว่าสกอร์เปียน หรือว่าแมงงอด อ่ะตามหลังดีว่า ดูผลงานการเกี่ยวโอ้ฟางนี่สวยมากครับ โอ้ฟางสวย เดินเกี่ยวขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรพี่น้อง ไม่มีหล่นโอ้ มีรูหนูอยู่เด้ เมื่อวานเล่นไป วันหนึ่งก็สามสิบสี่สิบไร่ครับ เพราะว่าข้าวไม่ค่อยจะ สมบูรณ์เท่าไหร่โซนนี้ แรงครับแรง หน้าสูงที่ดอน อ่าข้าวสูงแค่ ห้าสิบเซนติเมตรครับนะ แต่ก็พอได้ ได้กินน้องได้กิน อ่า โอ้ท่อท่อเดนก็ สี่เมตรกว่าครับบอยเจริญงานช่าง ก็จะตามดูเรื่อยๆครับนะ ตั้งแต่แกะป้ายแดงจนถึง สรุปว่าปีนี้เขาเล่นไปกี่ไร่ครับนะ ก็ พันไร่ก็เท่าไหร่พันไร่ก็ห้าแสนห้านะยอดแต่ว่าหักค่าใช้จ่าย ก็จะเหลืออยู่ประมาณ อ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับนะ อ่ะ ดูสิข้าว ข้าวจะไม่ค่อยสวยไหมเนาะ โอ้ ถ้ามีน้ำจะจวดดีดู สองร้อยเจ็ดสิบพลังม้า ฮีโน่ เจ โอ แปด สี่โบเดียวไปโบคู่พี่น้อง เจไฟหรือว่ารุ่นห้าเครื่อง เครื่องก็เก่าญี่ปุ่นแล้วครับ ยอดฮิตยอดนิยม เป็นเครื่องไดเรกนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ เสียงโบไม่ค่อยออกครับ นะ ก็ ไม่เป็นไรครับขอให้เกี่ยวดี เกี่ยวดีข้าวไม่หล่นไม่ร่วงแล้วก็ มีความอึดความทนครับ ก็จะตามดูเรื่อยๆพี่น้อง ปีนี้ปีแรกปีหน้าจะเป็นยังไง เก็บตกเก็บตก โอ้แต่เสียงตู้ดีเงียบดีนะ ออกมาอือ คำรามนิดนึงครับ เรียบร้อย ไปทางไหนต่อ เลดก็เลดสามศูนย์สี่ เลดเงา เลดมิลเลอร์ครับนะ เลดมิลเลอร์จะเงาเนาะ สามศูนย์สี่ก็จะไม่เงาหนาปึ๊ก แผ่นสแตนเลสนี่ แผ่นละสี่พันบ่ สี่ห้าพันนะพี่น้องนะ หรือว่าทั้งคันนี่ใช้ถึงสิบแผ่นไหม <laughs> จริงๆผมสามารถไล่ ไล่ต้นทุนรถเกี่ยวข้าวได้นะครับ ว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับนะ ผมไล่ถูกนะพี่น้องแต่ว่า ไม่ไล่ดีกว่า <laughs> นะครับ ว่าคันหนึ่งนั้นใช้ทุนทำเท่าไหร่นะครับ สามารถที่จะเช็ครู้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตู้ ที่แพงก็คือตู้ครับนะ อย่างอื่นก็เครื่องยนต์แพงไหม โอ้เครื่องยนต์ก็ ก็หลักแสนนะครับนะ เต็มสูบก็น่าจะประมาณสองแสน แต่ส่วนใหญ่ทางอู่เขาก็ซื้อหลายๆเครื่องครับนะ ก็จะ อาจจะไม่แพงเท่าไหร่แต่ถ้าเราไปซื้อเดียวๆก็อาจจะแพงนะ ซื้อทีนี่สิบเครื่องเนี่ย ก็จะถูกครับพี่น้องนะ ส่วนปั๊มก็ไม่แพงพี่น้องไดกินยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสาม เยอะแยะครับเต็มไปหมด ของใหม่ของเก่า ไม่แพงครับนะส่วนตัวเดินก็ อ่าตัวเดินจริงๆก็ตัดมาจาก สิบสอง เอช พี นะถ้าเป็นต้นฉบับของโคมัสึนะครับ อ่า สิบสอง เอช พี กับ สองร้อย พี ซี สองร้อยขีดหนึ่งขีดสองนะครับใช้ได้นะครับ เป็นตัวเดินสองร้อยแบกถึงยี่สิบตันนะตัวนี้ก็ สิบสอง เอช พี ก็ อ่าแบกอยู่ประมาณสิบสามตันครับนะ แต่รถก็จะรถรถขุดก็จะหายากครับนะรุ่นรุ่น สิบสอง เอช พี อ่า ยี่สิบ เอช พี สองร้อยรุ่นหนึ่งรุ่นสองเป็นตระกูลโคมัสึครับก็จะก็จะมีราคาพี่น้องนะ เฉพาะตัวเดินก็น่าจะ ซ้ายขวาไม่ต่ำกว่าแสนห้านะครับนะ มันก็เห็นได้ว่าเขาจะตามหารถขุดอยู่ นะครับ ส่วนมอเตอร์ก็ธรรมดาพี่น้องนะ ไดกินคายาบ้าโฟเก้าศูนย์นะครับ แฮนดอปเกาหลีมีครับนะ ราคาก็ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่น อาจจะสองหมื่นสามหมื่นว่ากันไปนะครับ <laughs> ส่วนใบแท็กก็ ใบละห้าหกร้อยครับนะก็หาได้อยู่ นะ ส่วนโซ่ก็แมงป่องหรือว่าเป็นดีทู หรือว่าจะเป็นงาน จากแดนแผ่นดินใหญ่ครับหรือว่าจากเกาหลี นะครับแมงป่องก็น่าจะงานเกาหลีนะพอดีทูก็ใช่เนาะมีเยอะแยะเลย นะครับโซ่ก็เส้นละ ประมาณ ก็มีตั้งแต่หมื่นห้ายันสองหมื่นห้านะครับนะ แล้วแต่ ก็คำนวณดูไปน้อง ว่ากันไปนะครับรถเกี่ยว ต้นทุนนะต้นทุน ต้นทุนก็ จะพูดนะครับโรลเลอร์ก็สิบข้างละสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนาะยี่สิบหกลูก แต่เกี่ยว อ่ะเกี่ยวนะ ไร่ละห้าร้อยไร่ละห้าร้อยห้าสิบไร่ละหกร้อยไร่ละเจ็ดร้อยแล้วแต่พื้นที่พี่น้อง ข้าวบางตรงนี้ ข้าวบางนอนด้วย อ่ะอยู่กับบอยเจริญการช่างครับสองพันยี่สิบสี่ เทอร์โบคู่ อันนี้เอาสักสามสิบไร่นะ สามสิบไร่ก็หมื่นห้า หมื่นห้าป่ะ หมื่นห้าหมื่นหก หมื่นหกหมื่นหกห้าร้อยนะครับ คนขับเอาไปพันห้า โอ้คุณ นาไม่มีน้ำไหมน้อง มันก็จะลำบากหน่อย จะฟาดไม่ได้นะฟาดไม่ได้ ที่จริงรถรถเกี่ยวข้าวน่าจะมีเล่มมีทะเบียนนะ นะครับ น่าจะมีเหมือนรถไถเนาะ จะได้จัดไฟแนนซ์ได้พี่น้อง <laughs> นะเวลาร้อนเงินนี่ เข้าไฟแนนซ์ได้นะ แต่ไม่มีครับนะ ก็ว่ากันไป นี่ข้อเสียก็คือนามันแห้งแห้งสนิทเลยไม่มีน้ำ จะเร็วไม่ได้ครับช่วงล่างจะจะสึกเร็วพี่น้องนะเสียดสี อันจะเห็นได้ว่ารถขุดนี่จะจะเดินช้านะ เพราะว่าเขาไม่ได้ลุยน้ำนะครับแต่ว่ารถเกี่ยวเร็ว เขาลุยน้ำนะครับ อันรถเกี่ยวจะชอบน้ำ น้ำสัก สิบเซนนี่ หรือเป็นเลนเป็นโคลนนะครับ เหมาะเขามาก นี่คนขับนี่เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปนั่งนี่โยกจึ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 กเลย เอาสิบสี่นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ จบด้วยบอยเจริญการช่างสองพันยี่สิบสี่ ของดีบางเลน บุกเมืองบุรีรัมย์ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ